ช่างลับมีดพาเที่ยวเขื่อนตะเกา ครับวันนี้นะครับพาเที่ยวเขื่อนตะเกาอำเภอกาบเชิงนะครับ บรรยากาศนะครับน่าเที่ยวนะครับตอนนี้นะครับน้ำก็ ตักเต็มอัตราแล้วนะครับกำลังจะล้นนะครับเขื่อนแล้วนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับ ที่เขตอำเภอกาบเชิงนะครับแวะมาเที่ยวกันได้นะครับร้านอาหารก็ มีนะครับแล้วก็บรรยากาศน่าเที่ยวมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำ ล้นนะครับ หลายแห่งนะครับในเขต เขื่อนตะเกานะครับ ไม่เป็นไรถ่ายวิดีโอเอาลงไอ้กลุ่มท่องเที่ยว จ้ะ <laughs>